ทักทายสบายดีพี่น้องจ่าเมื่อนนี้กะฝนตกบรรยากาศฝนตกดีก็เลยมาเอาบักทั่วขึ้นค้างเนะทุกคนตั้งแต่เปิดแล้วเอ้ยตั้งแต่ปุูกแล้วกระบอกมีเวลาเฮ็ดค้างมันก็เลยพากันมาเฮ็ดค้างมักทั่วนี่บรรยากาศบรรยากาศส่วนบักทั่วกับสีหกนี่มันเป็นส่วนอย่างน,อน้อยเนาะทุกคนจา้าเดี๋ยวไปเบื้องเดี๋ยวไปเบิ้งแมงนางงามเอาอนบนักทั่วขึ้นค้างว่าเพิินเทศเนี่ยไ,ได้แล นี่นะอันนี้นะพ่อจ๋าแม่จ๋านี่นี่เด้าดิเอาเอาอันนี้วิธีเอาบักทั่วขึ้นค้างเพราะว่าเฮาปลูกแล้วเฮาบ่มีเวลาเอาค้างมันขึ้นกะให้แมงนางงามมาเอาขึ้นไปเอาเฮอฟจีนะไปตื่นเถอะนอนหมดแล้วเ้ ไว้ไวไวไวอันนี้ตโตการเที่ยวเก่งนี่นะตโตการได้น,นี่คำกับเที่ยว <c oughs> เวนกับเที่ยวมึงเน,นี่ยกระเป๋ากระไปพายเวลาเฮ็ดเวียกเึงมันสิแล้วจกักเธออันนี้บัรยาแกา้ศส่วนอย่างเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเดี๋ยวต้นอย่างกะมัน,นหญ้าโฮโคะกะมันก็นยัางงามอยู่ มันก็ยางงามอยู่ป้าตัวนี้ง่ายบางเน่ทุกคนเอาบ่มีเวลาดูแลอาบ่มีเวลาดูแลมันนะเน่บอกทั่วบ้างหาก่เอาตอกมัดทุกคนถ้าหาบ่ตอกมัดมันก็ไหลลงคือเก้ามาเบ่งวิธีการเอาบอกทั่วขึ้นค้างนะทุกคนจ้ะมันกำลังสิเปลี่ยนดอกนี่ สเป็นเดาะมันกำลังสิเป็ดเดนนนานานนักศึกษาเพื่อนมาเอาบอกทั่วขึ้นค้างนคนไม่รู้อเอ็มบคนกสิเกียเก้ยวเกียเก้ยวเกี้ยวเกี้ยวใสมีมักเ,เ,เออเดชหาสิแล้วแล้วค่ะคอยเห็นแล้วเออยังกม่าล่ปันไดได้เพื่อนเอาเพื่อนเอาบอกทั่วขึ้นค้างเนี่ยนะ ปกทั่วกันหลายเตอรปุ้นน่ะตั้งแต่ฟางนั้นเห็นบ่สีสับลาบอยู่แล้วกับฟางนี้พี่ล่อมาพี่ล่อมาพี่ล่อมาล่อมาจนฮอดพี่ฮอดแบงหน้างามแมงหน้างามมาเบิ้งแมงหน้างามมาขึ้นค้างนี่ยูกะว่าเวแน่ว่าขึ้นนะเฮ็ดแบดสีอาบักทั่วขึ้นค้างถ้าแถวนันยังสองต้นเดี๋ยวแบวขึ้นเอง ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นอาบอกวิธีอาบอกทั่วขึ้นค้างกับมาเบื้องเลยวานฮาขสิีเฮ็ดบ้นนี้แหละถ้าว่าฮาซักลากโบทันหรือว่าฮาเฮ็ดค้างโบทันนะขาเจ้าข่สีเฮ็ดแบ้นี้แล้วก็เอาตอกมัดถ้บงนยนินี่เจ้เพิ่นกระเอียวตอกมากประมาณนี้เนาะทุกคนจ้ะไว้ๆโอ้อย่างตัวนี้ก็งามเดยทุกคนเห็นบ่นี่หากระโปกปีนี้ยังบบทัน ยังมาด่าเรส่ปุย๋ยเพื่อนกสิหาปิดหาออกจากต้นไม้เพื่อนกสิปิดปิดปิดออกไปนี่ละตามหายตามคือตามต้นไม้ต้นโต๊แะแล้วเปนนี่ฮาก็เกี้ยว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 ตามเกี้ยวขึ้นจนสุดาลากคุณลากแล้วขาวกับโตอกมัดาด เมงน่างามเอาเป็นอย่างแบบดิเมได้บรรยกาศบานฮาก็ตอนนี้นะฝนตกฝนตกนะ บางคนบางคนผู้บอกทั่วแต่ละปีนันได้ประมาณสามสิบล้านหรือสี่สิบล้านนะทุกคนถ้าว่าคนใดลูกหลายนะพอาปีนี้มักทั่วยังเป็่นราคาโลละสิบพันกีบผู้บอกทั่วกับได้เงินคือกันนะทุกคนจ้าแต่ว่าต้องใส่เวลาและ้รก็ใส่แบบดูหันนะอืมวาซันาคันไผ่โบคันไผ่โบดูโบมั่นกับกระเบนนี่แหละบางทีเขาก็ปพูกทิมไว้แล้วก็บ่บมีเวลามานันดูแลกับมันกระสีใ๋ยสิไปให้เบิ้งบหม เกษตรไปให้เบื้องตัวที่ทางเขาโบธันซักลักนี่มันก็สรเป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขาซักลักโบธันเห็นบอกมันก็สรลามไปตัวทีฟตามต้นไม้ต้นตอเนี่ะไม่ใช่ละต้นยางนี่เห็นบอกทุกคนทาเขายังกับทานออกขึ้นอันนี้เขาห่างกับซักลักเมื่อกี้เพราะว่าเขาปลูกหลายเราบผมมีเวลาสีไม้เฮ็ดค้างมันเขาก็เลยมาเอาขึ้นตอนนี้ตอนนี้เขาบริษั ใส่วิธีซักพวกกันแม่บ้านเลยอ้าวซักซักห่างยุ่นนี่บบได้ให้เห็นนี่วิธีพ่นไส้ลักเห็นบ่วิธีพ่นไส้คางบมกทั่วพ่นกับสีซักจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปนี่แหละพ่นกระแหลมไม้ก้อนได้ท่านโมแหลมไม้กับซักบนลง เ่ักแนักแน่นถ้าซักบ่แน่น,าาน,น,นเวลามันเป็นมากอะ่ะมันสีแบบน่วงลงกลมลงขนาดกระสีประมาณนี้เราทุกคนจ้ะสีแล้วแล้วทุกคนนี่เหลือแค่โบกี้แถวเอียงกันแล้วแล้วนะขายนะโบกี้แถวกันแล้วมูน,นี่ฝนตตพุทธะน้ำว้ามีมักสาลีนำย่าง ขอเวลาอีกจะห้านาทีเอาได้โฮกเลยเดยีในวิธีเพิ่นสีอยนอับทั่วขึ้นคางเนะาะก็สิประมาณนี้ละน้องสาวล่าคนงามเพื่อนใส่ป่าตีเพื่อนน้องสาวละใส่ป่าตีใส่ป่าตีได้อันนี้นะ กลางเวกรกับวอยู่บะนอนกลางคืนก็เลาะอยู่พอปานันวะสันป้าเติบฝนหนักบอกทั่วขึขน้นคานเป็นตาตายอะไรอันนี้นะพวกนี้กอเฮ็ดเบาๆในตีน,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 นี่้เกียเเ้ยวเกี้ยวกอเฮ็ดเกี้ยวยาวๆเฮ็ดกว้างๆตีล่ะเฮ็ดเป็นนั้นเลยสิเฮ็ดคือแมงนางงามเฮ็ดน่ะเฮ็ดคือผู้นั้นเฮ็ดน่ะผู้นั้นเฮ็ดน่ะคมมาคัก น่าอยู่หมดแล้วน่ายงเบ็ดอือห่างก็ได้7นาทีเองแป๊บนึงอืมหกทั่วตัวนี้จะบ่แน่ซื่มันก็สิงามยินะต้นยางก็มีต่หญ้าพเฮายังบ่วางอันนี้ะซายกมูละเอียดละออแงอันนี้นละเอียดละออไดนี่นะเบิ่ง วิธีวิธีของเราเอาหมักทั่วขึ้นคานะละเอียดเราออดเทว่ายังบมมีนะน้องละฮะมันตามไม่นในกรสิมาตีเบื้องเราเห็ดคนปีนี่นะหมักทั่วเป็นราคาผู้ใดกับผู้มักทั่วร้ายหลายแทหลายวะเก็บเป็นรด,ดนางแต่นเะต็มรถนางแต่นนะแต่ละคน พาะว่าก็าจะมารับซื้อหอดเพื่อนฮอดส,สวน